สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะคะ คลิปนี้ป้าเวียนจะพาทุกคนมาทำอะไรรู้ไหมคะ แทมแทม อันนี้เป็นถ้วยชามค่ะ แต่ไม่ใช่ทำถ้วยชามนะคะ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ป้าเวียนจะพาทุกคนมาทำหมวกค่ะ ทำไมถึงเอาถ้วยชามมาทำหมวก ตอนแรกป้าเวียนมีเศษผ้าแบบนี้อยู่นะคะ ทีนี้ป้าเวียนทำกระเป๋าสะพายข้างไปเสร็จแล้วหนึ่งใบ เศษผ้าก็ยังเหลืออยู่ค่ะทุกคน ป้าเวียนก็เลยมีความคิดว่า ถ้าทำหมวกขึ้นมาอีกสักใบ แล้วเราก็เอามา ใช้คู่กับกระเป๋าก็ น่าจะดูดีนะคะ ป้าเวียนก็เลย จะมาทำหมวกขึ้นมาอีกหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะทุกคน เป็นหมวกใบแรกของป้าเวียนเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เราจะเอาถ้วยชามใบนี้ มาทำหมวก เรามาดูกันว่าทำยังไงคะ ไปดูกันค่ะ ไปเลย ขั้นตอนวิธีทำหมวกนะคะ ป้าเวียนก็จะได้เตรียมถ้วยชามแบบนี้มานะคะ คือ ให้ทุกคนหาถ้วยชามที่กว้างผ่าศูนย์กลาง ประมาณ7นิ้วนะคะ หรือว่าทุกคนจะมีแบบเป็นเลขาคณิตก็ได้ค่ะ เป็นวงเวียน มาทำก็ได้นะคะ แต่ป้าเวียนจะทำแบบที่เรา มีอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ คือเราจะเอาทำไว้ใส่เย็บไว้ใส่เล่นเฉยๆนะคะ กันแดดก็ได้ ใส่ไปนู่นไปนี่ ก็ได้นะคะ ให้ใช้ผ่าศูนย์กลางประมาณ7นิ้วค่ะ เพราะว่าผ่าศูนย์กลาง7นิ้วนะคะรอบ วงกลมนี้จะได้เท่ากับ22นิ้วนะคะ ให้เราเอามาคว่ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ดินสอขีด เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัด รอบๆนี้นะคะ นี่จะเป็นฐานหมวกค่ะทุกคน ใครมีเศษผ้าเศษอะไรก็เอามาทำได้นะคะ เย็บจักเป็นแล้วก็เอามาเรียนรู้กันค่ะ ก็จะประหยัดไปอีกเยอะถ้าเราเย็บใช้เองเป็นนะคะ นี่คือเป็นฐานหมวกนะคะ นี่เป็นกึ่งกลางผ่าศูนย์กลางนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเรามาทำชิ้นที่2กันนะคะ รอบวงกลมนี้จะได้22นิ้วพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะเอาครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งของวงกลมนะคะ ก็เท่ากับ11นิ้วนะคะทุกคน11นิ้ว เอาความกว้าง4นิ้วค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ จากนั้นเราก็เอากระดาษ ที่เราวัดได้11นิ้วนะคะ มาทบแบ่ง4เลยค่ะ จะขีดให้เห็นรอยเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแยกนะคะ ตัดแยกเลยค่ะ จะแยกออก1เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดออกค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะตัดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้เป็น 11 นิ้วนะคะ ช่วงบนเป็น 11 นิ้วนะคะ พอเราขยายออกมาอีก1เซน1เซน1เซนแบบนี้นะคะ เราก็จะมาวัดใหม่ค่ะ ว่าจะได้กี่นิ้วนะคะ เท่ากับได้ 12 นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ เราจะมาตัดชิ้นที่3นะคะ เราก็จะวัดให้ได้ 12 นิ้ว 1 4 ค่ะ ให้ได้ 12 นิ้ว 1 4 นะคะ หรือว่า 12 นิ้ว 1 กระเบียดนะคะ เรียนใช้ปากกาเลยค่ะ เอาความกว้าง 4 นิ้วนะคะ เผื่อจะได้บังแดดได้ค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพับแบ่งสีเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาตัดแยกอีก ชิ้นที่3นี่เราจะแยกเซนครึ่งนะคะ เราจะแยกเซนครึ่งแบบนี้หมดเลยค่ะ จะวัดออกข้างอีกเซนครึ่งนะคะ ทีนี้ชิ้นที่3 อันนี้จะเป็นปีกหมวกนะคะสำหรับบังแดดบังลมนะคะ ทีนี้เราจะทำเป็นสันทบค่ะ สันทบหรือว่าผ้าทบนะคะ จากนั้นเราก็ตัดออกค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนี้ป้าเวียน ก็ออกจากกระดาษสีครีมออกมาเป็นสีขาวแล้วนะคะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งค่ะ นี่ชิ้นที่สองนะคะ อันนี้ชิ้นที่สามค่ะ เราจะตัด อย่างละสองชิ้นนะคะ อันนี้ สองชิ้น ต่อหนึ่งใบนะคะ ส่วนชิ้นที่สองนี่ สี่ชิ้นต่อหนึ่งใบนะคะ สี่ชิ้น ต่อหนึ่งใบ ส่วนชิ้นที่สามนี่เราจะใช้ สองชิ้นต่อหนึ่งใบนะคะ มีแพทเทิร์นสามชิ้นค่ะ สำหรับวิธีทำแพทเทิร์น หมวกก็ได้เรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าป้าเวียนจะทำ คลิปเป็นช่วงๆนะคะ ถ้าทำจนเสร็จนี่มันจะยาวค่ะ ฝากทุกคนไปติดตามวิธีตัด EP ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ